สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้ก็นะครับมาดูวิธีทำเงินฟรีวันละ ห้าร้อย บาทกันนะครับ โดยเงินฟรีที่เราจะทำกันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมภายในแอป youpik นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ย้ำไว้เลยว่านะครับสามารถที่จะทำฟรีได้เลยนะครับสำหรับวันละ ห้าร้อย นะครับ วันละ ห้าร้อย ตรงนี้เนี่ยทำได้ทุกวันนะครับ หนึ่งเดือนก็ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเราทำได้ทุกวันเนี่ยก็คูณไป สามสิบ วันนะครับ หนึ่งเดือนก็โดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะถูกหักครั้งละ สิบห้า บาทนะครับ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับ อ่า กิจกรรมหรือว่าแคมเปญ ห้าร้อย นี้เนี่ยนะครับ ผมก็ได้อัปเดตมาหลายครั้งแล้วสำหรับ อ่า แอป youpik นะครับ ก็ครั้งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากยังมีหลายๆคนนะครับที่ยังสนใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในกิจกรรมนี้ก็คือนะครับหนึ่งเลยนะครับ มือถือหนึ่งเครื่องนะครับที่มีแอป youpik แล้วนะครับ ผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป youpik เนี่ยก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ใครดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับ ผมมีรหัส Mentor ที่ขึ้นด้านข้างให้ใส่นะครับ ตรงนี้ถ้าใครใส่รหัส Mentor เนี่ยก็รับโค้ดส่วนลดคูปองเอาไว้ช็อปสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมีกลุ่มพิเศษนะครับ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี YouPicker ให้เข้าร่วมด้วยนะครับอ่าข้อหนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนนะครับข้อสองนะครับ อ่าคนที่จะทำเงินวันละ ห้าร้อย บาทได้ทุกวันเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเป็น YouPicker ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้มาที่เมนู YouPicker ด้านล่างตรงนี้นะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ อ่าเลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่าแชร์สินค้า youpik Choice ทั้งหมดนะครับ หรือสินค้าตรงนี้ที่เขียนว่าอ่าเขียนว่าแชร์ชวนเพื่อนนะครับ หรือว่าสินค้า YouPicker ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็น YouPicker เนี่ยเราจำเป็นจะต้องช็อปสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับอ่าเราก็เลือกไปใช้งานสักหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นไหนก็ได้นะครับ ราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือจะราคาอื่นๆในนี้ก็ได้ แต่ขอให้เป็นในในหน้าหมวด YouPicker ในในเมนูที่สาม ตรงนี้นะครับ เลือกไปใช้งานสักหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบชิ้นไหนนะครับนะครับ มีสินค้าเยอะเลยนะครับ ก็ลองเลือกไปใช้งานสักหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จ่ายนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไม่ได้เป็นค่าสมัครนะครับ เราเป็นสินค้าที่เราซื้อไปใช้งานนะครับ สินค้าตรงนี้เนี่ยก็ราคามาตรฐานตลาดทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้เรียกว่านะครับเราจ่าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเพื่อซื้อสินค้าไปใช้งาน หนึ่งชิ้นนะครับ ก็เลือกสินค้าที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับอ่าตรงนี้จะได้ไปใช้เองด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อเลือกสินค้ามาแล้วเนี่ยเราก็กดขึ้นรถเข็นนะครับ ผมก็คือเหมือนจ่ายใน Lazada เหมือนซื้อใน Lazada เลยนะครับ เพราะแอป youpik เนี่ยก็มีแอป Lazada ให้การ support ด้วยนะครับ ถ้าเป็นสินค้า YouPicker เนี่ยครับเขาจะจัดส่งฟรีนะครับ แล้วก็พิเศษใครที่ใส่รหัส Mentor ตรงนี้ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้อีกเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะครับหรือตอนนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ แต่โค้ดตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกชำระนะครับ จะชำระเงินทันทีหรือจะชำระปลายทางก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ได้รับของเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าชำระทันทีเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็น YouPicker เลย แต่ถ้าเลือกชำระปลายทาง เราต้องรอชำระเงินกับทางขนส่งก่อนถึงจะได้เป็น YouPicker นะครับ จากนั้นเมื่อเป็น YouPicker แล้วเนี่ยนะครับหน้าตาในแอปเราก็จะมีแคมเปญแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เล็งมาตรงนี้เลย Happy Pocket นะครับ วันละ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งคลิปต่างๆเนี่ยนะครับเช่นวิธีการสมัครปลดล็อกเป็น Youpiker เนี่ยผมทำเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับเป็นวิธีสั่งซื้อสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้แต่คิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงจะเคยช็อปสินค้าออนไลน์กันอยู่แล้วนะครับก็คือเลือกชำระนะครับไม่ยากนะครับจะชำระทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ยังได้เลยนะครับอ่านะครับเข้ามานะครับอันนี้คือนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยผมได้รับแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในหน้าแอป Lazada เลยคล้ายๆกันเลยเป็นซองจดหมายที่เปิดเปิดขึ้นมาแล้วได้รับห้าร้อยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอ่าเปิดมาแล้วนะครับแล้วก็ทำเต็มห้าร้อยแล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเงินก่อนนะครับก่อนที่จะกดรับนะครับจะได้ดูว่าได้จริงนะครับ อ่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็น Youpiker เนี่ยหน้าตรงนี้จะไม่มีรายได้ทั้งหมดนะครับแต่คือผมเป็น Youpiker แล้วนะครับจะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราไปกดที่รายได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมทำเงินไปหกหลักแล้วนะครับในแอปนี้นะฮะ ก็ลองตัดสินใจดูว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับสินค้าไปที่เราซื้อไปใช้งานเองเนี่ยคุ้มหรือเปล่าที่จะมาทำเงินทุกวันนะครับอย่างน้อยก็คือวันละห้าร้อยแล้วนะครับทั้งนี้ยังไม่รวมคอมมิชชั่นจากสินค้าที่เราสามารถที่จะ dropship หรือเพื่อนๆที่กดมาผ่านกิจกรรมเราเขามีโอกาสที่จะมาช็อปสินค้าในนี้เราก็ได้คอมมิชชั่นทุกชิ้นเลยที่เขาซื้อไปนะครับ อ่านะครับเราให้ดูผมให้ดูตรงนี้นะครับเป็นยอดสีเทาตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนลดการตลาดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งหก นะครับอันนี้เป็นรายได้จากคอมมิชชั่นสินค้าที่ผมทำการ dropship นะครับเดี๋ยวผมจะไปรับยอดเงินห้าร้อยให้ดูนะครับว่ารับอย่างไรนะครับ อ่าก็กดออกก่อนนะครับแล้วก็ไปที่หน้ากิจกรรมนะครับแล้วมากดที่ อ่า Happy Pocket อ่ากดนะครับมาที่ Happy Pocket ตรงนี้นะครับก็กดไปเลยนะครับกดเข้าป้ายนี้นะครับ อ่านะครับใครทำเต็มห้าร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับให้กดปุ่มรอถอนนะครับ กดที่เขียนว่ารอถอนนะครับ อ่ากดรอถอนปุ๊บนี่นะครับคุณชนะนะครับห้าร้อยบาทนะครับถอนออกเป็นรายได้ของคุณสำเร็จแล้วนะครับอ่าเราจะแชร์ให้เพื่อนอีกก็ได้นะครับถ้าเพื่อนเขาสนใจเขากดลิงก์ออกมาเนี่ยนะครับกิจกรรมต่อไปเราก็ได้เล่นอีกนะครับก็ให้ไปกดดูที่คำว่าดูใบแจ้งยอดบัญชีนะครับหรือจะเข้าไปที่รายได้ทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ อ่านะครับเข้ามาเขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับนี่นะครับเพิ่มแล้วนะครับเงินรางวัลจากกิจกรรมชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทก็คือห้าร้อยนะครับหักค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทนะครับทุกครั้งนะครับตอนแรกผมได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทหกสิบเอ็ดสตางค์นะครับเพิ่มมาอีกสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทตอนนี้เป็น สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทแล้วนะครับอันนี้คือได้เป็นเงินจริงนะครับยอดเงินจะโอนเข้าธนาคารเรานะครับผมก็คือถ้าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นสรุปยอดหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าอาทิตย์นึงเนี่ยทำเงินได้เท่าไหร่เขาจะโอนในวันพุธถัดไปนะครับ กรณียกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเขาจะมียอดจับเวลานะครับอ่าก็คือนะครับเขาจะจับเวลาหนึ่งอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับวันที่หกคือวันจันทร์สิบสองคือวันอาทิตย์นะครับถ้าเราทำเงินได้ภายในวันที่หกจนถึงวันที่สิบสองนะครับที่เขากำหนดเนี่ยยอดเงินจะไปถูกจ่ายวันพุธคือวันที่สิบห้าเดือนสี่นะครับอ่าถัดไปนะครับ ส่วนยอดที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบถึงวันที่ห้านะครับถ้าทำเงินในสามสิบถึงวันที่ห้าได้ยอดจะไปโอนในวันที่วันพุธที่แปดนะครับอ่าก็คือวันพุธที่แปดนะครับวันนี้คือวันที่หกเองนะครับอีกสองวันจะได้รับยอดเงินยอดนี้นะครับซึ่งการถอนเงินทุกครั้งเนี่ยผมได้ทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมตลอดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะโอนเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารตรงนี้เลยนะครับธนาคารเราเข้าไปผูกได้เลยนะครับ อ่าถ้าใครยังไม่ทราบว่าผูกยังไงเนี่ยเข้าไปก็กดเข้าไปผูกได้เลยนะครับจะมีช่องให้กรอกธนาคารเลขบัญชีนะครับหรือผมจะจัดทำเป็นคลิปใต้คลิปนี้ไว้แนบไว้ให้แล้วนะครับ หรือนะครับใครจะดูวิธีสมัครด้านบนก็ได้นะผมก็ขึ้นไว้แล้วนะครับที่เป็นรูปตัว ไอ ข้างบนคลิปนี้นะครับ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเราก็ถอนไปแล้วรอบเดียวนะครับเราจะถอนไม่ได้แล้วนะครับถ้ารับไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับภารกิจวันนี้เสร็จแล้วค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ใหม่นะครับก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราก็มากดเล่นใหม่อีกห้าร้อยบาทนะครับกดเล่นอย่างไรนะครับ เวลากดเล่นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเปิดตรงนี้ให้ดูให้ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้กิจกรรมนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นซองแบบนี้แหละนะครับแต่เวลาเรากด start มันจะมีคำว่ากดเริ่มเกมนะครับตรงกลางซองข้างล่างตรงนี้เลยนะครับเวลาเรากดเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับเราไม่ใช่ว่ากดปุ๊บได้ห้าร้อยเลยนะครับ อ่าแต่ว่ามันมีวิธีนะครับก็คือกดเริ่มเกมมานะครับเขาจะสตาร์ทยอดเงินขึ้นให้เราอย่างน้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับส่วนมากเนี่ยจะได้ประมาณสี่ร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็แชร์เองไปประมาณสามครั้งนะครับมันจะขาดอยู่ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับ สามสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้ข้างล่างตรงนี้เนี่ย จะมีปุ่มเขียนว่าคัดลอกลิงก์นะครับเรากดคัดลอกลิงก์ไปแชร์นะครับส่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อนคนไหนก็ได้นะครับที่นะครับเขาสนใจในแอป youpik เนี่ยนะครับก็กดแชร์เข้าไปนะครับกดแชร์ปุ๊บนะครับ ก็เขาจะกดเข้ามานะครับหรือว่าขอให้เขากดก็ได้นะครับกดเข้ามานะครับก็จะเขาจะมีคะแนนขึ้นมานะจะมีเงินจากเพื่อนกดเข้ามานะ อ่าเพื่อนกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นสมาชิกในแอป youpik เราทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราแชร์เพื่อจะรับเงินตรงนี้อย่างเดียวนะครับอ่าหนึ่งเลยเวลาแชร์เพื่อนเนี่ยมีคนกดเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าขาดประมาณสามสิบบาทเนี่ยจะใช้เพื่อนประมาณประมาณยี่สิบคนนะครับในการกดเพิ่มเงินให้เราให้เต็มห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนกดเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราได้ละนะครับประมาณหนึ่งบาทกว่าๆต่อคนครบยี่สิบคนปุ๊บมันก็จะเต็มประมาณห้าร้อยพอดีนะครับอาจจะประมาณยี่สิบกว่าคนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ตอนสุ่มเงินเริ่มต้นตรงนี้นะครับว่าใครจะได้มากน้อยแต่คือการันตีที่สี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ อ่าก็ อย่างน้อยเนี่ยเราได้แล้วนะครับวันละห้าร้อยนะครับถ้าใครอยากได้อย่างจริงๆเนี่ยยี่สิบคนไม่ยากนะครับแชร์ลงกลุ่มก็ได้นะครับกลุ่มที่แบบเป็นเกี่ยวกับงานนะครับเกี่ยวกับซื้อขายสินค้านะครับเกี่ยวกับ การหาเงินต่างๆในกลุ่มเยอะแยะมากใน Facebook นะครับหรือใครจะถนัดช่องทางไหนก็แชร์ได้นะครับอย่างน้อยคือเราได้แล้วนะครับห้าร้อยต่อวันนะครับแล้วอีกช่องทางนึงคือคนที่เขาสมัครเข้ามากดเข้ามาผ่านลิงก์เนี่ยนะครับอ่าเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าบางคนที่เราให้เขากดเนี่ยนะครับเขาอาจจะช่วยเรากดแต่ว่าพอเขาเข้ามาในแอปเนี่ยนะครับอ่าเขาจะเจอกับแอป youpik นะครับซึ่งเขาก็อาจจะอ่านรายละเอียดนะครับอาจจะดูสินค้าตรงนี้เขาอาจจะอาจจะมาเห็นกิจกรรมห้าร้อยแบบนี้หรืออาจจะมาเห็นสินค้าที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมากดสั่งซื้อสินค้าอีกนะครับหรือเราก็อาจแนะนำเขาก็ได้ว่าอ่าถ้าอยากเป็น Youpiker มาทำเงินก็ได้นะครับสามารถที่จะแชร์สินค้าไปขายได้เลยนะครับสำหรับคนที่ทำอ่าอยากทำแนว dropship สินค้าอยากแนวขายออนไลน์โดยที่ไม่ต้องลงทุนสินค้าเนี่ยก็มาทำได้แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเป็นลูกค้าใน youpik ก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ โดยเงื่อนไขนั้นก็คือเข้ามาซื้อในหมวด Youpiker ด้านล่างตรงนี้นะครับสินค้าก็มีสินค้าดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์ก็มาลงกับ youpik นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่เราจะทำเงินวันละห้าร้อยบาทต่อวันแล้วเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับมีเพื่อนยี่สิบคน เข้ามากดให้เราเนี่ยนะครับผมคิดเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสองคนสองคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็น Youpiker ก็ได้นะครับเมื่อเขาเป็น Youpiker เนี่ยเขาต้องมาช็อปสินค้าก่อนหนึ่งชิ้นแล้วเวลาเขาช็อปสินค้าเนี่ยเราจะได้คอมมิชชั่นกลับไปอีกนะครับอย่างเช่นชิ้นนี้ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับสองคนก็ประมาณพันกว่าบาทแล้วนะครับพันกว่าบาทบวกกับอีกตรงนี้นะครับห้าร้อยก็เป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยคอมมิชชั่นสินค้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของสินค้านะครับการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็สถานะ Youpiker ของเราด้วยนะครับแต่โดยกลมๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็พิเศษเลยตรงนี้นะครับถ้าใครเจอป้ายกิจกรรมที่เขียนว่าสี่เก้าเก้า youpik Choice แบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็น Youpiker ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับก็เป็นสินค้า อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คนจะคนละอันกับสินค้าเก้าเก้าเก้านะครับแต่คือได้เป็น Youpiker เหมือนกัน นะครับจะชิ้นอื่นก็ได้เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องสี่เก้าเก้าก็ได้นะครับสำหรับคนงบน้อยก็กิจกรรมป้ายนี้อยู่ถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครมาไม่ทันก็ช็อปเก้าเก้าเก้าก็ได้สินค้าก็โอเคดีนะครับโอเคก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า เงินสำหรับเริ่มต้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไปถึงประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับที่เราจะมาทำเงินได้ตลอดนะครับอย่างน้อยก็วันละห้าร้อยจากกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็นะครับอ่าอย่างน้อยอีกนะครับก็เป็นการที่เพื่อนนะครับจะสมัครเป็น Youpiker กับเราอีกนะครับหรือถ้าเพื่อนเขาไม่สมัคร Youpiker เนี่ย เขามาช็อปสินค้าข้างนอกเนี่ยเราก็ได้ทุกครั้งนะครับอย่างเช่นถ้าเขาซื้อสินค้านี้ไปก็ได้แปดสิบเก้าบาทพรุ่งนี้นะครับเขาอยากจะซื้ออีกเครื่องนึงอีกเราก็ได้อีกแปดสิบเก้าเรื่อยๆเลยนะครับชิ้นไหนกี่ชิ้นทุกครั้งตลอดชีวิตที่เขาซื้อเราได้หมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแอป youpik เนี่ยเรียกว่ามาแรงมากๆนะครับอยู่อันดับต้นๆ สำหรับแอป e-commerce เลยนะครับลองค้นหาดูกันได้นะครับก็โอเคครับสำหรับแอป youpik นะครับการทำเงินวันละห้าร้อยบาทนะครับในมินิเกมภายในแอปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะนำตรงนี้เนี่ยไปสร้างรายได้กันได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมก็แนบ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปละนะครับใครก็ใครสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ผมมาได้เลยนะครับมีกลุ่ม วี ไอ พี ให้เข้านะครับสำหรับคนที่ใส่รหัส Mentor ของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าไม่มีเพื่อนทุกคนเนี่ยก็คงไม่มี Indie Channel ในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตคลิปต่างๆนะครับภายในช่องนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Indy ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ